Be there like, hello, my name is Susie. That's Susie with a Z. And no, I didn't say Susie. Originality, my mom told me that.
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับคุณครูเอมในช่วงกิจกรรมศิลปะนะคะ วันนี้คุณครูเอมจะพาเด็กๆมาวาดรูปพี่ช้างกันค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมได้แก่กระดาษ A4 สีหรือดินสอ อันสุดท้ายค่ะกรรไกรค่ะ เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆวาดหัวของพี่ช้างนะคะ เป็นวงกลมค่ะ เริ่มวาดเลยค่ะ เป็นวงกลมนะคะเด็กๆ เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เมื่อวาดได้วงกลมแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำส่วนใบหูของพี่ช้างกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ โค้งแบบนี้ค่ะ หูของพี่ช้างโค้งแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ หูไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆ เราจะมาวาดชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองก็วาดแบบเดิมเลย ให้เว้นระยะห่างจากหูอันแรกนะคะ เด็กๆ เว้นระยะห่างหน่อยนึง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ โค้ง ขึ้นแบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาวาดตากันค่ะ วงกลมตาพี่ช้างเลย เป็นวงกลมนะคะเด็กๆ เราจะทำตาขาวให้พี่ช้างนะคะสองชั้นนะคะเด็กๆ วงกลมหนึ่ง วงกลมสองแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ด้วยวงกลมหนึ่ง วงกลมสอง เสร็จแล้วนะคะ เราจะระบายตาสีดำค่ะ แบบนี้ค่ะ ตาของพี่ช้างก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้แล้วเหลือตาขาวไว้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราจะมาทำปากของพี่ช้างกันค่ะ ให้ยิ้มกว้างๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ยิ้มกว้างๆแบบนี้เลย ทำโค้งออกมาแบบนี้นิดนึง โค้งแบบนี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำแก้มให้พี่ช้างกันค่ะ แก้มเป็นวงกลม แก้ม เมื่อทำแก้มเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้ค่ะ แต่เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณครูเอ็มถึงยังไม่วาดงวงของพี่ช้าง เดี๋ยวเรา จะมารู้กันตอน สุดท้ายนะคะเด็กๆตอนนี้เรามาเริ่มทำขาของพี่ช้างกันก่อนค่ะ ขาของพี่ช้างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดตัวของพี่ช้างเป็นวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ แค่ครึ่งเดียวนะคะ เด็กๆ ฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้อีกครึ่งหนึ่ง แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้วาดขา ของพี่ช้างแบบนี้ค่ะ ลากตรงลงมาเลยทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ ค่อยมาบรรจบหากันแบบนี้ ปิดแบบนี้มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเด็กๆเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะวาดขาตรงของพี่ช้างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วขาพี่ช้างมีสี่ขาใช่ไหมคะ เราก็จะมาต่อตรงนี้ค่ะเด็กๆ ต่อตรงนี้ แต่ไม่ให้มาถึงตรงนี้นะคะ เด็กๆ ให้อยู่แค่ตรงนี้ก็พอ อยู่ตรงนี้ก็พอทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะโค้งขาพี่ช้างเป็นหยักๆแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย แบบนี้ค่ะเด็กๆ เราก็จะได้ขาของพี่ช้างแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อได้ขาของพี่ช้างแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวงกลมตรงงวงแบบนี้ค่ะ วงกลมใหญ่ๆนะคะ งวงของพี่ช้างนะคะ คุณครูเอมจะใช้นิ้วสอดเข้าไปนะคะ เมื่อเด็กๆวาดรูปเสร็จเด็กๆอย่าลืมระบายสีนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ถ้าเด็กๆยังตัดกระดาษไม่ได้ รบกวนผู้ปกครองช่วยตัดให้เด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะตัดรูปช้างออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัดตามเส้นเลยนะคะเด็กๆตัดตามเส้นที่เด็กๆวาดนะคะ แบบนี้ค่ะเวลาเด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรหรือของมีคมนะคะ เด็กๆจะต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้นะคะ สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำได้ แบบนี้ค่ะ กรรไกรสำหรับเด็กๆนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะไปหาซื้อให้เด็กๆนะคะ ควรใช้กรรไกรปลายมนแบบเล็กนะคะ ได้แล้วค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ใช้ กรรไกร พับหัวแบบนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทำนะคะ เด็กๆ พับหัวแบบนี้นะคะ แล้วคุณครูเอมจะตัด งวง แบบนี้ค่ะ ตามเส้นสีดำแบบนี้เลยได้แล้วค่ะเด็กๆ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะใช้นิ้วของเรานะคะ ทำเป็นงวงนะคะเด็กๆแบบนี้ค่ะ เป็นนิ้วก้อย แบบนี้ค่ะเด็กๆ เราก็จะได้ งวงของพี่ช้างแล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูเอมได้ดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเอมขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ
Susie, that's Susie with a Z. And no, I didn't say Susie. Originality, my motto.